ลองดูครับว่าโยโร่ขนาดไหนครับ จงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่นครับผม เกมเงียบไปแล้ว เงียบจัดๆไม่มีแชทวิวแล้วบนนี้ครับตบตะแจ๊ดตายครับ
อ้าวอ้าวเป็นจังไหนนี่ไหวบ่นี่
มีวอร์ดคุมไว้อยู่นะ แจ๊บตอนนี้ก็เอิร์นออฟชาโดว์แล้วครับเหลือแค่ว่าจะไปไล่ฆ่าฮะ ทำเกมช่วยกันอีกครั้งได้เปิดมาครับวิ่งเข้าใส่ทีม ไฟสเปรดครับผมแล้วก็แบทเทิลฮังเกอร์เผาครับ เผาต่อครับยิงเคาะอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับทีม อาเมลลงมาครับแดกเกอร์แท็กครับ อุ้ยมาจอยไฟผมราเวทเหยียบเลยครับเซฟตัวเองครับแต่หนืดจะจัดโดนมีดแท็กไว้อยู่ จำใจต้องตัด damage ก่อนแล้วก็ต้องยอมครับเด็ด ดึงลึกเลยครับจังหวะนี้ ไซเลนเปิดไปต่ออีกครั้งครับมีวอร์ดตรงนี้นั่นเองครับแอบหลบไว้ก่อนดีมคอยจับล็อกไว้แอโร่นำล่องไปโยกตัวหลบแต่ก็เวฟตัดไปได้ฮะสองต่อสองแอคก็ต้องเร่งฟาร์มสเปกเตอร์ก็ต้องเร่งฟาร์มตามสถานการณ์นะ พยายามจะ stick ใกล้เอ่อแม็กนานแล้วครับตอนนี้สเปกเตอร์ครับเพื่อที่รับ Empower รัวๆดีมคอยดึงจับล็อกไปครับ วานิ่งลิบย้ำต่อยิงอีกทีนึง ออกปาดเลยแล้วกันครับ ไม่รอดครับเอ็มตัวของเอิร์ธสปิริตครับโอ้โห ฟินิกไข่ครับใส่เต็มครับจะละลายหมดเจอทางด้านนี้ครับสตาร์ซอมของตาแจ๊ดต่อตีไข่แตกก็จริงครับแต่ละลายหมดสิครับแบบนี้ฮะแมกนิไทระเบิดมาครับด้านตัวของไอเมลก็อยากจะ อาร์ พี เหลือเกิน อาร์ พี รวบแอคไปสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับ แอคครับเดินเข้าใส่เบอร์เซอร์เกอร์คอมาควงพลิ้วควงพลิ้วหรือเปล่าควงพลิ้วรอสับแต่ผมแต่ติดไซเลนครับผมแต่หินมาครับสโลไปสามตัวเรนดอปช่วยไว้ได้บอชวนไม่ตายฮะ โอ้โห วิชเบด วิชเบด เด้งสู้ได้ทันพอดีครับ damage ปิดไม่ลงครับ สกีเวอร์กระชากมาดีมคอยไว้ก่อนครับ อาร์ พี อีกหกวิใช้ได้ครับผม โรลลิ่งเข้ามาไซเลนยัดใส่ด้านปักปักตายผมแล้วสเปกเตอร์ครับปามีดมาเก็บเงินด้วยฮะแกบบี้ครับ ฝ่ายด้านทีมฟาร์ติครับเข้าเซฟไม่ทันนะ รับหน้าที่คนเดียวครับผม วิชเบดยิงเป็นข้อผมแต่ slow จัดครับ เพราะมี untouchable ฮะ ตี tower ไปครับผมปิงมาราเวทเหยียบเลยครับ รอบนี้ครับผม confirm kill แล้วแหละครับเด้งสู้ไม่ไหวโดนสับทะลุไปเลยฮะ กาชลงย้ำต่ออีกทีครับผมวิ่งก็ใส่บล็อกครับแต่เป็นราเวทใส่ทางด้านเอนชาเดตผมต้องปีติดไม้ติดมือติดปลายนวมหรือเปล่าฮะ แต่บล็อกครับผมก็ไซเลนดักครับแล้วก็ถอยกลับกันไปฮะ อันเซนที่ไปครับเปิดสเกอร์คอไปครับแอโร่ตามต่อครับรอสับแตกเรียบร้อยฮะ บิงมาจังหวะนี้ครับเจอบูมี่ครับปล่อยไปฮะ ช้อปปิ้งก่อนครับทางด้านแอค ซันเลและการ์ไปสับแตกเรียบร้อยครับช้อปปิ้งครับ shopping time ของด้านทีมฟานาติกฮะ แบล็กเกอร์แท็กลงไปแยกล่างล้างทีครับผมแต่ติดไซเลนอยู่ดีกดแหวนเขียวรอไว้ ราเวทเหยียบมาโดนสี่ตัวครับผมแล้วก็ฟินิกซ์ซันเปิดสับแตกไปหนึ่งครับตีไข่ตีไข่ยังไงต่อแยกล่างครับแยกล่าง อาร์ พี รวบมาผมไข่แตกไปก่อนแล้วตอนนี้ครับใครจะอยู่ใครจะไปใครอยู่ใครไปเรเว่นยังอยู่ครับผมกระชากต่อที่เดนเดนตายไปแล้วครับเรเว่นเรเว่นก็สับไปหนึ่งครับผม double kill แอคพวงพริ้วครับด้านนี้แบทเทิลเกอร์ใส่แอโร่ครับผมไล่ล่ากันต่อครับชวนครับตามตีครับสเปกเตอร์เปิดฮอนครับกระโดดกระโดดกระโดดก้าวพริบตาแอคสับมาเลยครับผมตัวจริงอยู่นี่ฮะเจ้าจะโดดไปไหนครับเรเว่นครับแม่นจะจัดตายไปสี่ครับ ที เอ็น ซี เข้ามาเอามีคนเป็นลมครับผมเจอฉวนยิงแรงครับจังหวะนี้กลิ้งไปเฟสชิปหลบครับฉวนแล้วก็คอสองมาต่อครับโทรหาหน่อยโทรหาหน่อยไหมแอโร่ไปติดเดนโพเบตเดนโพเบตไม่มีเอ็กโซซิซึมผมโดนบีบทัมมิ่งแกบีตายครับจังหวะนี้แล้วดูดเลือดพยายามจะถอยครับผมเจอวัตเซลเผาไปจากนั้นตาแจนครับดูดดูดเลือดไม่ขึ้นนะ เข้าตีโลชานต่อครับจังหวะนี้ครับ บี เค บี บอกเลยว่าเอาไม่อยู่ครับผมแล้วก็ควงผิวมาครับละลายเลยครับเรียบร้อยครับอาเมล Shockwave ดึงมาต่อจังหวะนี้ครับเอ็กโซซิซึมเปิดไปแล้วก็ราเวท timing ดีครับสี่ตัวครับแล้วก็ไข่ฟินิกย้ำต่อสเปกเตอร์มาจอยไฟแอคเปิด บี เค บี สับแตกหนึ่งสับแตกหนึ่งสับแตกหนึ่งแล้วเสียจิตไปต่อดีมคอยล็อกสามมาแบบเป็น step by step ภาพเหมือนวาดไว้แล้วเกิดมาย้ำต่อแอคเข้าไปคออีกสองครับผมโทรหาหน่อยสับแตกไปอีกสองแล้วก็สับแตกไปอีกสามครับผมเรียบร้อยไปบองว่าไงครับบองบองเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับตายสี่ครับ ที เอ็น ซี
พา
มันโสภาแน่นอนครับเห็นหมดครับตอนนี้วอร์ดให้กราวเลือกช้อปปิ้งใครดีครับช้อปปิ้งไปคนดีคนเดียวครับละลายเลยครับเจอแอคคอครับผมด้วยตีเพียวแมนต้าปล่อยดันมาต่อหนีไม่พ้นครับผมเข้ามาอีกทีตีครับตีแล้วหมุนเพียว
หมอลำซิ่งเพลงกลาง
สับแตกไปหนึ่งครับผมด้านหลังนี้ก็ละลายไปอีกหนึ่งฮะ เรเว่นครับผม สิบเอ็ดศูนย์ เปิดสเกอร์คอผมแล้วก็ควงผิวมาตีอีออนดินเด้งไม่สนใจครับดึงต่อไซโคนอย่างนี้ดูดเลือดท่อคู่มาครับผมท่อคู่ท่อแตกท่อทุกอย่างสับแตกเรียบร้อยครับสิบสอง
ปากกระซิบว่าโรส
kill เรเว่น บอกเลยว่า เด็ดครับผมไม่มีเด็ดแน่นอนแข็งแกร่งดังภูผาราเวทรอคุณอยู่ ราเวทรอคุณอยู่ซันเลฮิวให้และแอโร่ไปแยกล่างหลบแอโร่แล้วราเวทเหยียบมาเต็มอาร์พีรวบตาแจ๊ดไปด้วยครับผมตาแจ๊ดติดอยู่ในลิฟต์ตาแจ๊ดติดอยู่ในลิฟต์แล้วก็ตายไปครับผม oh my god ตอนนี้ก็สเปกเตอร์เปิดฮอนมา ยังไงดีแอปซื้อเกิดมาเรียบร้อยผมและแอคครับพระเอกมาแล้วคอพื้นครับผมไม่มีใครโทรหาครับผมโทรไม่ติดแต่สับแตกไปครับผมทางด้านแกปปีตายครับตาชวนครับผมไล่จับล็อกต่ออีกครั้งไกลอย่างเหลือเกินปอกตอนนี้ดูดไม่ขึ้นครับผมดูดไม่ขึ้นโดนไซเลนยับต่อแล้วก็
ตาแจ๊สดจะไป ห้องเรียนไม่ติดใจตอนนี้
body block body block body block กันไปตีตีหมุนเพียวตีหมุนเพียวครับ triple kill สิบห้า kill ครับของทางด้านแอคครับ ไม่ได้โปรโมท บอกเฉยๆแล้วกระโดดออกมาติดขอบผมตาแจ๊ดกระโดดย้ำต่ออีกรอบครับเกือบหมดชาร์จโดนเวียงไปแล้วได้แบ็คหรือเปล่าตีครับตีเพียวตีเพียวเหมือนกันเรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะ ปล่อยเดดโพเบตไปเอาตัวใหญ่สิครับผมเอาอาร์เมลครับวิ่งเข้าใส่กลับมาก่อนหนึ่งเดดโพเบตครับลอยละลิ้วครับเปิดเอ็กโซโรรี่ขึ้นมาครับเปิดแม็กนิไทส์ไปต่ออีกทีทางด้านสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับทางฝั่งดีเจสไลด์ออกดีเจขอไข่ขอไข่ได้ไหมไข่ไข่ไม่ได้ผมดีเจไม่มี buyback ครับผมจังหวะนี้แหลกครับผมควงผิวไปตบเดดโพเพตตายไปแล้วครับหนึ่ง
ใส่เข้าไปอีกสิให้มันเป็นเป็นหนึ่ง
ด้านนี้ว่าไงก็ฉวนปาดแล้วทีมตายทีมไม่มี buyback ได้ back กันไปแองเกิลสแปนปัดต่อตีเพียว ตีเพียวผม double kill นั่นเรเว่นฮะ ขีบเข้าบ้านครับผมทางด้านตัวของแกปปีต้องมากันก่อนครับ
โลห้าต้องชนะสอง
เอาเซอร์วอร์ดเห็นใครช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งใครดี smoke อยู่นะโผล่มาตีบ้านเลยแล้วกันครับ
คือ
เด็ดเข้าไปเคาะหัวหนึ่งทีไซเลนไปก่อนฮะ จะลาเวทครับเมื่อกี้ครับ โดดข้างมาย้ำต่อหรือเปล่าบูมี่ บูมี่ บูมี่
ตาแจ๊สเตท
แต่แจ๊ดรออยู่ครับผมและตอนนี้สกีเวิร์กอ้าวลากลาเวทสิครับผมโอ้โหเด็ดบอกขอบคุณปั๊มชีสต่อก็เปิดไข่รอเลยครับเปิดไข่รอกันไปครับผมภาพมันมาภาพมันมาร่วงไปหนึ่งครับบูมี่สไลด์ออกไปก่อนครับแบ็กนัท กระชากไทยไปลาเวทแท้ๆโอ้ my god มือเร็วกว่าครับเด็ดครับ กว่าจะ อาร์ พี ได้แล้วเข้ามาอย่างนี้ควงผิวบอกตายไปเลยครับแม็กนิไทเปิดมา
ตัวแทนของปีห้าโอ
แอคตีเพียวย้ำต่อตีเพียวเป็นข้อไทยก็ตีเป็นข้อตีเป็นข้อหมดครับผมซาซอมหย่อนลงไปครับผมเดินโดดหลบหรือเปล่าคอมาสองคนโทรหาสองคนโทรหาไปอีกหนึ่งคนเรียบร้อยหรือเปล่าแกบีแกบีไม่ไหวผมโดนสับแตกไปไม่มี buyback ครับเข้ามาย้ำต่อตะบอกก็พ้นไปครับผมแอคตายตายเกิดมาจากเอจิน
เวฟแนติก
และแน่นอนครับ จี จี Congratulations Fnatic สามสองตะเจนได้ไป ที ไอ สิบ คนไทยสองคนได้ไป ที ไอ สิบ ครับผม ว้าว
จี จี ไปสิครับเจ
สามสิบสี่นาทีครับ วู้